พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ความแข็งของวัสดุ หมายถึงความสามารถในการทนต่อการขูด ขีด ข่วน หรือทำให้สึกกร่อนของวัสดุ เมื่อนำวัสดุชนิด A มาขูดกับวัสดุชนิด B ถ้าวัสดุชนิด A เกิดรอย แสดงว่าวัสดุชนิด A มีความแข็งน้อยกว่าวัสดุชนิด B ถ้าวัสดุชนิด B เกิดรอย แสดงว่าวัสดุชนิด B มีความแข็งน้อยกว่าวัสดุชนิด A นะครับ ดังนั้นวัสดุที่มีความแข็งน้อย เมื่อถูกขูดขีดจะเป็นรอยง่าย หรือถูกตัดให้ขาดจากกันง่าย ส่วนวัสดุที่มีความแข็งมาก เมื่อถูกขูดขีดจะเป็นรอยน้อย หรือไม่เป็นรอย หรือถูกตัดให้ขาดจากกันยากนะครับ การใช้ประโยชน์จากสมบัติด้านความแข็งของวัสดุ เราสามารถนำตะปูเป็นโลหะมาต่อกับไม้ เพื่อใช้ในการยึดเนื้อไม้ได้ เราสามารถนำกรรไกรมาใช้ตัดกระดาษได้ วัสดุที่มีความแข็งมาก เช่น เพชร ไม้ โลหะ สามารถนำมาทำเครื่องประดับ เครื่องเรือน หรือวัสดุก่อสร้างได้นะครับ เครื่องประดับทำจากเพชร สะพานทำจากโลหะ เก้าอี้ทำจากไม้ เพชรเป็นวัสดุที่มีความแข็งมากที่สุด ไม่มีวัสดุใดที่ทำให้เพชรถูกขูดขีดเป็นรอยได้ นอกจากเพชรด้วยกันเอง ดังนั้นเพชรจึงนำมาใช้เจียระไนเพชรด้วยกันเอง และใช้ในการตัดกระจกให้เป็นรูปร่างต่างๆนะครับ